สวัสดีนะครับเช้าวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน 2568 พี่น้องเขาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้มีควายเข้าสนาม 10 กว่าตัวนะครับพอได้เบิ่งนะครับ ผู้ใหญ่นี่เพิ่นห้องกัน 3,000 นะครับ 30,000 กว่าเพิ่นให้กัน 20,000 ต้นๆ <laughs> มีคนมาต่อ 20,000 กว่าๆนะสูง 140 บวกนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ 140 บวกนะครับบ่อ้วนปานใดนะครับ อ้วนปานใดนะครับเปิดมาหลัก3นะครับ เปิดมาหลัก3นะสำหรับ FC ถามหานะครับ FC ถาม นะครับ ถามหาราคาควายนะครับ ผู้นะครับ ควายผู้นะครับผู้ใหญ่นะครับนี่เต็มวัยนะครับ140 บวกนะครับ140 145นะครับ 30,000 ต้นๆนะครับราคาเปิดนะครับ 32นะครับ มีคนมาให้เศร้ากว่า 23,000 25,000นะไม่ให้กันนะโอ้นะครับ ช่วงนี้นะครับราคาควายใหญ่ก็อยากอ่อนจังหน่อยนะครับ สาวน้อยสูง130เพิ่นว่าซื้อมาเท่าไหร่นอนนะครับ สาวน้อยจังหวัดนะครับสาวน้อยได้กันแล้วบ่
ได้แล้วครับซื้อเพิ่น3,000
โอ้ซื้อเพิ่น3,000นะอยากกี่บาทเนี่ย
จาก 15,500
15,500นะครับเอานี่เปิดไว้15,500ต่อเบิ่งนะครับ สาวน้อยสูง125บวกนะครับ125บวกเกือบ130สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
182
182
6784
6784นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะสาวน้อยนะครับตัวดีๆนะครับส่วงดีนะครับถ่ายใหญ่นะครับ เชื่องการสวยนะ หลังดีนะครับสวาบแคบดีเล็บสวยนะครับเล็บสวย หางดำดี ข้อดีนะครับข้อใหญ่นะครับข้อใหญ่ข้อหนาดีนะครับ ข้อใหญ่ข้อหนา ครับราคาเปิด 15,500 นะครับ 15,500 นะครับ ต่อได้อยู่นะครับต่อได้อยู่นะครับ สาวน้อยนะครับ สาวน้อยนะครับนะครับทรงดีนะครับ
ราคาต่อรองได้
9,500 บ่มีหมื่นนะครับ
ไม่มีหมื่น
9,500 นะสาว หนาแก่จังหน่อยในอีสานเราเก่านะครับ เป็นควายเราเก่าสูงประมาณ120นะครับ ใกล้แล้วได้ หนาแก่อยู่นะครับ เป็นควายขนาดกลางๆนะครับ สูงประมาณ120นะครับ 9,500 นะครับสาวน้อยนะครับเอาพ่อเบิ่งใดนะครับ เบิ่งข้างหน้ากันนะครับ กินหญ้าเก่ง <laughs> เออ ขึ้นรถดูหลายบ่มีเวลาได้กินหญ้าเด้อเพราะว่าหญ้าเขียวๆนี่กินดีขนาดนั้นแซ่บนะกินดี <laughs> ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
018
018
6199
6199นะครับสนใจโทรมาสอบถามหอยสอนมุกดาหารนะครับ 9,500นะครับบ่มีหมื่น สาวน้อยนะครับสาวน้อยนะครับ หนาแก่อยู่นะครับหนาแก่อยู่ ครับคุณดาว แม่ลูก แม่ลูกใหญ่เด้อเอาควบนี่ใหญ่อยู่นะครับสูง135บวกนะครับ ร้อยแม่ลูกลูกตัวเมีย ครับ ค่าจะบาทนะครับ
30,000ครับ
30,000ครับเปิดไว้ครับ30,000เปิดไว้
ลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ถึงว่าช่วย30,000แม่
คุณนะครับบักใหญ่นะครับอ่างลึกดีนะครับเล็บสวยนะครับเอาจมูกสวยนะครับจมูกสวยนะครับ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
170
170
2624
2624นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะ คุณนะ อ่าง นะคุณอ่างลึกอยู่ อ่างลึกครับนะครับ ใหญ่นะครับ ครับ ใหญ่นะครับอ่างลึกดีนะครับ เปิดไป30,000นะครับอ่างแบบนี้โอ้คุณ ครับ ตัวใดที่เก่านะครับ หางเงาอยู่นะครับ ส่วงแคบดีสวาบแคบดีนะครับ สวาบแคบดีเป็นควายออกทองปรากฏนะครับ อ่างใหญ่นะครับอ่างใหญ่นะครับ อ่างใหญ่ดีนะครับ ครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกกันน้อยๆ ลูกกันน้อยนะครับนะครับ ใหญ่นะครับ ควายสาวนะครับ สูง125บวกนะครับ อ้วนๆนะครับ ให้กัน20,000 20,000ต้นๆนะครับ 20,000ต้นๆนะครับหางดีนะครับหางสวยนะครับ หางสวยนะ นี่ได้ให้มาให้กัน22 22เปิด25เนี่ย <laughs> นะ เปิดไป25มีแต่คนมาให้22 22 22,000 22,000เนี่ย นะครับ20,000ต้นนะครับ อ้วนมีตัวดีมีตัวงาม คุณทางคุณเป็นสไตกันเนาะ ซื้อควายจอยกัน ครับซื้อควายจอย
หลานจะซ้อนเลยไหมจังมาขายยาบ้าให้กันทุกที่
แล้วบ่จะได้กับมันยาบ้าละจะได้กับไปทางโดมกูละหลายกว่า
คือสมดีแท้ โอ้ย ยาบ้าตัวนี้ ผู้เฒ่าผู้นี่
ขึ้นว่ายาโดบหมดละ
เอ๊ะจะไหนมันขายยาเสื่องกันให้กันว่ามันจะบ่ฆ่าตายบ่
นะครับ ลำตัวสวยดีนะ <coughs> อยากจะบาทนะครับป๋า
เอาลงมาแล้ว6,500
นะครับ26,500นะครับ26,500นะครับเปิดไว้นะครับ นะครับ26,500นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ว่ามันสิท่านได้ติดต่อ
นะ ครับ
ซื้อว่าขายไปไหม
นะครับมีคนมาให้อยู่ นะครับ มาให้หลายคนแล้วนะครับ22,000ปานว่าอยากเศร้าหกนะครับ นะครับ มาให้หลายคนเศร้าสองเศร้าสองนะครับ โอ้นะครับ มื้อนี้ก็ พอไปได้นะ นี่ แม่ลูก แม่ลูก นะครับเอาโคมหน่อยๆจอยๆ นะครับ โคมหน่อยๆจอยๆสูง125แม่ลูกเจ้าบาทครับแม่ลูก
แม่ลูกว่า14,000
14,000เอาไหมโคมถือๆก็มีนะครับ นะครับหน้าแก่จังหน่อยนะครับลูกเขา3-4กันนะครับ เขา4กันประมาณนี้ลูกประมาณตัวที่4นะครับ นะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ14 14
บ่ค่อยมักปานใดก็บังไฟ
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
084
084
79
79
78
78
693
693นะสนใจโทรมาสอบถามกันนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้ ผู้น้อย ขี้ดื้อเดี๋ยวมันมาหาไปส้น มันน้อยๆนะครับ นะครับจอย14นะครับราคาเปิดนะครับ14,000 14,000 125บวกนะครับ125บวกนะครับ ครับ เบิ่งถ่ายกันนะ ใส่กันนะเบิ่งถ่ายเนี่ย เอา ขาดน้ำเลี้ยงนะครับจังน้อยนะครับ มื้อนี้ก็ยังเงียบเหงาอยู่นะมีโคมแม่ลูกอยู่นะอ่อนๆนี่นะครับ โคมแม่ลูกอ่อนๆ นะครับแม่ลูกลูกผู้นะครับ น่าจะลูกแรกครับเขากันเดียวนะครับน่าจะลูกแรกนะครับ เพราะบ้านเห็นเจ้าของอยู่นะครับ
ถ่ายรูปผมบ่ขายได้35,000ผมก็บ่ขายเลย ถ้าเจ้าอยากถ่ายซื้อมาถ่ายอยู่เฮือนเจ้า จนก็ว่าก็ยืนเบิ่งจนอัน3 โมงเช้าเลยบ่ให้เพิ่นตั้งแต่ไปลงรถ
นะครับ มื้อนี้ก็ นี่ห้อยมีแต่พ่อค้าแม่ค้านะครับ ครับ เริ่ม บรรยากาศนะครับ เวียดนามกับบ้านเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ เวียดนามบ้านเห็นนะครับ ทีมเวียดนามมุกดาหาร นครพนมบ้านเห็นนะครับ ครับ ทีมเวียดนามบ้านเห็นนะครับ ในห่างมุกดาหารกับบ้านเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ อาจจะมาสาย แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศเป็นนิ่งๆนะครับ บรรยากาศนิ่งๆนะครับ